สรุปประเด็นข่าวการเมืองไทยวันนี้ครับ เมื่อพรรคเพื่อไทยได้แสดงจุดยืนของตนเอง โดยมีอยู่สามประเด็น ประเด็นแรกคือเพื่อไทยได้เขี่ยประวิตรทิ้ง แต่ยังเอาธรรมนัสไว้ พรรคเพื่อไทยมีมติให้เขี่ยพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมีสสสี่สิบเสียงออกจากพรรคร่วมรัฐบาล เพราะไม่สบายใจที่ประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แสดงตนเป็นปฏิปักษ์ ตั้งแต่ตอนโหวตเศรษฐา เป็นนายกตอนโหวตแพทองธารเป็นนายก ก็ไม่มา และยังอาจอยู่เบื้องหลังสวสี่สิบคนยื่นถอดถอนเศรษฐาด้วย หลังโดนเขี่ยพลังประชารัฐก็ออกมาทวงสัญญาลูกผู้ชาย บอกว่าถูกหลอกให้โหวตนายก แต่ไม่เอาเข้าร่วมรัฐบาลทั้งที่วันนั้นพลังประชารัฐ ก็โหวตให้แพทองธารทั้ง สามสิบเก้า เสียง ขาดประวิตรคนเดียว เพราะติดงานเลี้ยงนักกีฬาโอลิมปิกแบบนี้ เรียกกะล่อนตระบัดสัตย์นี่นา แม้เพื่อไทยจะเขี่ยประวิตร แต่ธรรมนัสเลขาธิการพลังประชารัฐ ยังได้ไปต่อธรรมนัส เป็นเจ้าของมุ้งใหญ่ในพลังประชารัฐ มีสสในมือราว ยี่สิบเอ็ด เสียง และที่ผ่านมาก็หนุนเพื่อไทยมาตลอด งานนี้จึงได้โควต้ารัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยมาถึงสาม เก้าอี้ ประเด็นที่สอง พรรคเพื่อไทยได้มีการจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ โดยในขณะเดียวกันเพื่อไทยก็ส่งหนังสือไปยังพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมีสสยี่สิบห้า เสียงเทียบเชิญมาร่วมพรรครัฐบาลระบุว่า มีอุดมการณ์ที่จะทำงานร่วมกันได้ แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าสองพรรคนี้เป็นคู่แค้นกันมานานจนเกิดกีฬาสีเสื้อขึ้นในประเทศไทยคนเสื้อแดงเชื่อว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งสลายชุมนุมจนคนเสื้อแดงเสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เลยมีเสียงวิจารณ์กระหึ่ม แต่ฝ่ายที่สนับสนุนก็บอกว่าเชื่อในการตัดสินใจของเพื่อไทยมั่นใจว่าคุมเกมได้ และปากท้องของประชาชนต้องมาก่อน อีกทั้งตอนนี้อภิสิทธิ์ก็ไม่อยู่แล้ว เลขาธิการของสองพรรคก็ออกมาแถลงคู่กันว่าตอนนี้มีแต่ความรักความเข้าใจและให้อภัยกันทิ้งความขัดแย้งไว้ข้างหลัง เพื่อให้ประเทศไทยได้ไปต่อสถานการณ์ตอนนี้กับเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้เราจูนกันได้และเดินหน้าไปด้วยกันได้ เลขาธิการเพื่อไทยบอกว่าใครจะบอกว่าตระบัดสัตย์ก็เอาที่สบายใจ แต่เรามองกันที่ผลงานและขอโอกาสให้นายกกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ทำงานก่อน อย่างไรก็ตามในพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีสี่เสียงที่ไม่เห็นด้วยกับการร่วมรัฐบาลในครั้งนี้คือชวนหลีกภัย บัญญัติบรรทัดฐาน จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ซึ่งทั้งสามคนล้วนเคยเป็นหัวหน้าพรรค และอีกคนคือสรรเพชญบุญยมณีสสสงขลา ประเด็นสุดท้ายคือมีมพี่แขก พอเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จับมือกันคนหนึ่งที่โดนทำมีมล้อก็คือแขก คำผกาเพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่แขกเคยทวิตไว้ว่า ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับประชาธิปัตย์พรรคมือเปื้อนเลือดเมื่อไหร่เราขาดกัน ซึ่งพี่แขกก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า การผิดคำพูดหรือพูดแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดเป็นเรื่องธรรมดาที่โพสต์ครั้งนั้นเป็นความรู้สึกเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม แต่ความรู้สึกณวันนี้คือเมื่อไหร่ที่เพื่อไทยไปจับมือกับพรรคส้มเราขาดกัน คนเราเปลี่ยนใจกันได้แฟนยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยบางคนบอกถ้าเธอมีเมียน้อยเมื่อไหร่ฉันเลิกกับเธอแน่ๆแต่ถึงเวลาจับได้ว่าผัวมีเมียน้อยก็ยังไม่เลิกเพราะยังหาผัวใหม่ที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ถ้าต้องทำทุกอย่างตามที่ลั่นวาจาไว้ตนก็คงตายไปตั้งนานแล้วหรือไปอยู่เกาะไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ไม่ได้มานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ แขกเลือกผลประโยชน์ของตัวเองเหนือการรักษาสัจวาจาของตัวเองส่วนใครจะดิ้นจะอกแตกตายเพราะเรื่องนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะแขกไม่สามารถไปรับความทุกข์ทางใจของผู้อื่นได้ หากมีธรรมนัสก็ต้องมีประชาธิปัตย์เอามาคานอำนาจกันมันก็เรียบง่ายแค่นั้นเองพี่แขกกล่าว สำหรับประเด็นวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บายบาย